แล้วกรรมที่ทำไปแล้วมันมันหายไปไหน อืม ก็เป็นคำถามสำหรับ เหมาะสมสำหรับคนที่ยังมีอัตวาทุปาทานในกรรม นะ ถ้าเราดูในผังเนี่ย เราจะเห็นว่าที่ตั้งวิญญาณสี่ คือขันธ์ทั้งสี่เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย เป็นกรรม เป็นผืนนา เป็นจัตตโสวิญญาณทิติโย เป็นที่ตั้งวิญญาณ สี่อย่าง มีอะไร ก็มีรูป เวทนาสัญญาสังขารนะ มีรูปเวทนา สัญญาสังขาร สี่ธาตุ ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนปฐวีธาตุสี่ก้อนเนี้ย เหมือนปฐวี ในปฐวีเนี่ย พระองค์ก็ ปรับเป็นคำว่า กรรม เขตตังคือผืนนา กัมมังเขตตัง นะ ถ้าจะดูปฐวีธาตุ คือสี่ตัวเนี้ย คือปฐวีธาตุ กับเขตตังมันก็คืออันเดียวกัน นะมันคืออันเดียวกัน ผืนนา ซึ่งผืนนาพระองค์แบ่งเป็น ผืนนาเลว ผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี ให้ทราบว่าจริงๆเนี่ยมันคืออันเดียวกันนะปฐวีเนี่ย ปฐวีกับผืนนา ตรัสกันคนละนัยยะแค่นั้นเอง พอปรับมาผืนนาเนี่ยต้องการชี้ให้เห็นว่ามันมีผืนนาเลวปานกลางดี และเพื่อที่จะแตกเป็น กามภพรูปภพอรูปภพเป็นภพสาม โดยเป็นคำตอบที่ตอบกับพระอานนท์ว่า พระอานนท์ถามว่าภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระองค์ก็ต้องบอกเหตุของภพก่อน ก็คือผืนนาก่อน แล้วก็มีวิญญาณไปตั้ง นะ ก่อนที่วิญญาณไปตั้ง นะ เดิมพระองค์จะพูดว่าปฐวีธาตุดินเนี่ย แล้วมีเมล็ดพืชไปตั้งคือวิญญาณไปตั้งเนี่ยมันมีสี่ สี่ตำแหน่งที่ตั้ง แต่พอปรับมาอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย เพื่อแตกเป็นภพสาม ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยก็ไม่พูดสี่ธาตุนี้ พูดแค่ว่า <coughs> ผืนนาเลวปานกลางดี เพราะในเลวปานกลางดีก็มีห้าขันธ์นี่เหมือนกัน เว้นในขันธ์ในส่วนผืนนาปราณีตปณีตายธาตุยา ก็จะไม่มีรูปขันธ์เพราะละเอียดมาก <coughs> นอกนั้นก็มีขันธ์ห้าครบหมดเหมือนกัน